ล่าสุดนะครับประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วอันนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการ หกสิบสาม ราย รอการยืนยันผล เก้าสิบเจ็ด ราย การระบาดของโอมิครอนในประเทศไทยกระจายตัวแล้วก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายใน
ครับ
หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการตรวจนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยยกเลิก
อืม
Test and Go เลยกลับไปกักตัวเหมือนเดิมจะเป็น เจ็ด วัน สิบ วัน หรือว่า สิบสี่ วันกันแน่อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอสบคชุดใหญ่เคาะอย่างเป็นทางการตอนนี้เนี่ยพบการระบาดไปแล้ว
พิจารณา
เก้าสิบ ประเทศด้วยกัน
อืม
สถานการณ์เองต้องบอกว่ามันค่อยๆที่จะขยับใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีนะครับเพราะว่าโอมิครอนเนี่ยเขาบอกว่ามันแพร่เร็วครับพี่โอ
ครับ
มันกระจายได้เร็วนี่ข้อมูลล่าสุดนะฮะถ้าดูกันเนี่ยคือเมื่อวานนี้
อืม
แปดสิบเก้า ประเทศแต่อัปเดตล่าสุดตอนนี้มากกว่า เก้าสิบ ประเทศแล้วนะและที่บอกว่ามันเร็วเนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ดูข้อมูลตรงนี้น่าสนใจครับเปรียบเทียบการระบาดของโควิดโอมิครอนกับสายพันธุ์อื่นๆผมขอย้อนไปตั้งแต่อู่ฮั่นเลยแล้วกันนะฮะที่เป็นจุดแรกที่พบการระบาดของโควิดอู่ฮั่นเนี่ยถ้าติดเชื้อหนึ่งคนแพร่เชื้อต่อได้
ครับ อืม อ่า
สองจุดห้า คน
หนึ่งคนต่อ สองจุดห้า
ใช่ครับอันนี้คืออู่ฮั่นนะเดลต้าที่เราเคยบอกว่าแรงกันมากจนต้องมีการล็อกดาวน์ปิดประเทศกันแทบทั่วโลกนะฮะ
อ่า ครับ อืม
หนึ่งคนเนี่ยแพร่เชื้อต่อได้ หกจุดห้า คนครับ
อืม
แต่มาดูโอมิครอนล่าสุดสิพี่โอ
เท่าไหร่
หนึ่งคนแพร่เชื้อต่อได้ แปดจุดห้าสี่ คนครับ
โห มันจำนวนเยอะกว่ามันไปไกลกว่า
มันไปไกลกว่าเดลต้าแล้ว
มันมีโอกาสติดเชื้อมากกว่า
ถูกต้องฮะ
อืม
อันนี้คือการแพร่เชื้อของโอมิครอนนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันแพร่เชื้อได้เร็วแล้วก็แรงกว่าเดลต้าแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนวัคซีนที่เราใช้อยู่จะป้องกันกันได้หรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของประเทศไทยครับอันนี้อยากมาอัปเดตข้อมูลกันหน่อยว่าสถานการณ์เองเราเห็นทั่วโลกไปแล้วเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรบ้างล่าสุดนะครับประเทศไทยของเรานะครับพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้วอันนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการ
ครับ อืม อ่า
หกสิบสาม ราย
แล้วที่คุณบอกว่าอ่าที่ตรวจสอบสายพันธุ์อยู่ใช่ไหม
รอการยืนยันผล เก้าสิบเจ็ด รายครับพี่โอ
อย่าถ้าเก้าสิบเจ็ดลายเก้าสิบเจ็ด ก็ปาไปร้อยหกสิบ
บวกกับ หกสิบสาม ใช่ถ้ารวมกันว่า เก้าสิบเจ็ด นั้นติดทั้งหมดนะแต่นี้รอการยืนยันรอการตรวจสอบอยู่
อ่า อ่า
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีสามคลัสเตอร์หลักๆนะครับคลัสเตอร์แรกอันนี้เป็นสามีภรรยากัน
อืม อืม
สองคนแต่ที่น่าสนใจคือภรรยาเนี่ยเป็นคนไทยคนแรกที่ติดเชื้อภายในประเทศครับแฟนเขาเป็นนักบิน
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มาติดเชื้อกับภรรยาคลัสเตอร์ที่สองกับคลัสเตอร์ที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มนักแสวงบุญ
อืม
ไปที่ซาอุดิอาระเบีย
ครับ
นะครับบินไปลงที่ภูเก็ตเนี่ยพบติดเชื้อโควิดสามรายแต่เป็นโอมิครอนหนึ่งราย
อืม อืม
นะฮะบินมาลงที่กรุงเทพเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบแปดรายแต่พบว่าเป็นโอมิครอนหกรายดังนั้นอันนี้เป็นสามคลัสเตอร์หลักๆใช่ครับ
สามคลัสเตอร์หลัก ที่แพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ในประเทศไทย
ในประเทศไทย ใช่ฮะ
โอ้แต่ที่อื่นไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวพัน
ยังฮะอันนี้เป็นสาม คลัสเตอร์หลักๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองต้อง
อ๋อ อ้าวแล้วล่าสุดเห็นบอกว่าเจอที่สมุยอีกชุดหนึ่ง
ระวัง ใช่มีทั้งที่สมุยแล้วก็ที่ภูเก็ตด้วยอันนี้รอการตรวจสอบครับพี่โอมันจะกระจายเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่าฮะ
อืม ครับ อืมอืม
คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการระบาดของโอมิครอนในประเทศไทยเนี่ยมันกระจายตัวแล้วก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆภายในหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับพี่โอ
ครับ อืม
คือถ้าดูกันนะครับโควิดถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ขอดูหมายเหตุตรงนี้ก่อน
ครับ
คือหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะฮะสัปดาห์ก่อนเนี่ยพบสัดส่วนการติดเชื้อโอมิครอนในประเทศไทยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมตอนนี้
แต่ล่าสุด สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโอมิครอนในเมืองไทย
โอ้แป๊บเดียวเองนะ
สัปดาห์เดียวครับพี่โอ
อืม
เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะแต่สายพันธุ์หลักเนี่ยยังเป็นเดลต้าอยู่เอาไปดูในพื้นที่ของกทมกันหน่อยนะครับว่าสัดส่วนโอมิครอนในกทมเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะอันนี้กทมเดลต้ายังครองอยู่นะ
ครับ
แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โอมิครอนไม่น้อยนะฮะ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
สิบแปดจุดสามเหรอ
ใช่อันนี้ในกทมในกรุงเทพครับ
โอ้ยตายตายในภูมิภาคล่ะ
ภูมิภาคนี่เดลต้า เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโอมิครอนเนี่ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าในกทมมีสุ่มเสี่ยงมากกว่าพื้นที่
พบในกทมเยอะกว่าครับพี่โอตอนนี้
โอ้
นะฮะอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่บินมาลงในเมืองไทยใช่ครับ
อืม ที่บินใน สุวรรณภูมิแล้วมากักตัวอยู่อืม
ใช่ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยหลังจากพบผู้ติดเชื้อเยอะแบบนี้แน่นอนนะครับคงต้องกลับมาคุยกันนะฮะในที่ประชุมสบคแล้วว่าเราคงต้องมีการปรับมาตรการต่างๆอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเฝ้าระวังอย่างที่รายงานกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการตรวจนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยยกเลิก
ครับ อืม
Test and Go เลย
อืม
กลับไปกักตัวเหมือนเดิม
ครับ
ใช่แต่รอดูกันนะครับว่ากักตัวเนี่ยจะเป็นเจ็ดวันสิบวันหรือว่าสิบสี่วันกันแน่อันนี้เดี๋ยวคงต้องรอสบคชุดใหญ่เคาะอย่างเป็นทางการถูกต้องครับ
พิจารณา อืมแต่ตัวเลขน่าจะอยู่ที่เจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวันแต่ถ้ามันรุนแรงขึ้นอาจจะเป็นถึงสิบสี่วันนะครับคือสองสัปดาห์ด้วยกันนอกจากนี้ขอความร่วมมือนะครับคนไทยตอนนี้ถ้าเลื่อนได้เลื่อนออกไปก่อนนะครับชะลอการเดินทางไปต่างประเทศครับ
ครับ อืม แสดงว่าโปรแกรมที่จะไปดู เอ็กโป โวเอ็กโป
ที่ดูไบ
ที่ดูไบที่เตรียมการกันไว้คงต้องพับกันไป
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็
อืม
มันระบาดหนักจริงๆนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เขาก็ขอความร่วมมือนะครับคนไทยเนี่ยแม้ว่าคุณจะกลับมาจากต่างประเทศออกไปเที่ยวแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นรูปแบบของ Test and Go ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเสนอว่าขอความร่วมมือได้ไหม
อืม ครับ
กลับไปตรวจโควิดกันอีกสักหนึ่งรอบ แล้วก็อยากให้กักตัวเนี่ยสิบสี่วัน
คน หมายถึงว่าคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนั่นเหรอ
ใช่ที่กลับมาแล้วกลับมาแล้วฮะ
ก็กลับไปตรวจ
ตรวจอีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน
อ๋อเพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์ของเรา และถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้กักตัวด้วยสิบสี่วันเพราะว่า Test and Go คุณไม่ต้องกักตัวเลยไง
อ่า
นะก็ต้องเป็นการยกระดับมาตรการมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของวัคซีนยังสำคัญนะครับต้องไปฉีดวัคซีนนะครับตามกำหนดนะครับรวมถึงวัคซีนเข็มที่สาม
ครับ
booster dose ด้วยยังจำเป็นครับ
ตอนนี้ประเทศไทยมีคนฉีดวัคซีนเข็มหนึ่ง ห้าสิบกว่าล้านคน
ครับ
เข็มที่สอง สี่ สิบสี่ ล้านคน
ครับ
เข็มที่สามก็ปาไปเป็น ห้าหก ล้านคนแล้ว เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทะลุร้อยล้านโดสไปแล้ว
รู้ร้อยล้านไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ร้อยล้านโดสไปแล้ว แต่ว่าศึกนี้ยังใหญ่อยู่
ใช่ฮะ ยังใหญ่อยู่ศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆแหมพี่โอพูดเหมือนท่านนายกเลย
ยังใหญ่อยู่ ใช่ใช่